ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 5 ตุลาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยนะผมเที่ยงนี้กันดีกว่าว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงวันนี้ แข้งไทยฟอร์มยอดเยี่ยมในลีกเยอรมันยิง3นัดติดนำร่วมดาวซัลโว โดยกันที่ทางอาชิตพลคีรีลมนะฮะกองหน้าดีกรีทีมชาติไทยชุดเยาวชน 20 ปี ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่ในลีกระดับดิวิชั่น 4 ของประเทศเยอรมันกับทาง TSV 1860 โรเซนไฮโชว์ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องในลีกเยอรมันกันเลยทีเดียว โดยล่าสุดทางอาชิตพลลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องในเกมที่ต้นสังกัดของเขาเสมอกับทีม TSV บุนชปักนะฮะ 1-1 ซึ่งเกมนี้กองหน้าดีกรีทีมชาติไทยอายุ 19 ปีทำได้ 1 ประตูซึ่งเป็นการยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องหลัง2นัดก่อนหน้านี้สามารถทำประตูได้เท่ากับทางอาชิตพลยิงได้ 3 ประตูจากทั้งหมด 3 นัด ซึ่งตอนนี้ดาวเป็นดาวซัลโวอยู่ตอนนี้ร่วมกับอีก 2 นักเตะนั่นเองสำหรับอาชิตพลคีรีลมคนนี้นะฮะถือเป็นกองหน้าดาวรุ่งชาวไทยที่น่าจับตามองในการไปค้าแข้งในลีกเยอรมันอีกทั้งยังเคยถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดU19 ปีมาแล้วเป็นว่างานนี้นะผมเป็นว่าไม่ธรรมดาจริงอาชิตพลคีรีลมกองหน้าดีกรีทีมชาติไทยชุดเยาวชน 20 ปีสุดยอดจริงครับยังไงก็ร่วมกันติดแฮชแท็กนะผมเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะ เชียร์นักเตะไทยในต่างประเทศกันด้วยนะครับเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ นาคาจิมะสุดปลื้มแนวรุกไทยชนาธิปสงกสิน โดยกันที่ทางไคกะนาคาจิมะศูนย์หน้าดาวรุ่งป้ายแดงวัย 18 ปีเจ้าของส่วนสูง 188 เซนติเมตรเพิ่งจบโรงเรียนมัธยมปลายคุนิมิไฮสคูลโดยทางคอนซันเล่ซัปโปโรนั้นจัดการคว้าไทกะนาคาจิมะเนียเข้ามาร่วมทัพช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและได้เข้าซ้อมร่วมกับทางซัปโปโรราวเกือบเดือนแล้ว เพื่อเตรียมทีมสำหรับฤดูกาลหน้าตามนโยบายสโมสรที่ดันดาวรุ่งเป็นตัวหลักของทีมพร้อมกับเปิดใจผ่านสื่อของญี่ปุ่นนะฮะหลังได้ร่วมฝึกซ้อมกับทางชนาธิปแข้งดาวดังของทีมมาว่ารู้สึกเป็นปลื้มกับแข้งรุ่นพี่ดาวเตะทีมชาติไทยเป็นอย่างมากเลยนะ โดยระบุด้วยว่าชนาธิปเป็นนักเตะรุ่นพี่ที่คอยแนะนำวิธีการต่างๆทั้งในและก็นอกสนามและเขาต้องเรียนรู้สิ่งต่างกับแนวรุกชาวไทยคนนี้อีกมากมายกันเลยทีเดียวนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางนาคาจิมะคนนี้ก็ปลื้มชนาธิปเป็นอย่างมากเลยก็ถือว่าให้ชนาธิปช่วยสอนเชิงให้กันแล้วกันครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ สักหน่อยไหมอานาวินเปิดซิงลูกแรกลีกมาเลพาเปตาลิงจายาบุกซิล3แต้ม โดยภายหลังจากที่เจ้าเอ็มอนาวินจูจีนของเรานะฮะจบประกาศสัญญากับทางเปตาลิงจายาซิตี้ทีมในศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาหลังตัดสินใจย้ายไปหาความท้าทายในช่วงท้ายของอาชีพการค้าแข่งของเขาซึ่งก่อนหน้านี้ได้ลงสนามช่วยต้นสังกัดไปแล้ว 6 เกมด้วยกันซึ่งล่าสุดทางวิงแบ็กสัญชาติไทยวัย 33 ปีคนนี้ลงสนามเป็นนัดที่ 7 ให้กับทางเปตาลิงจายาซิตี้ โดยเขาคนนี้ลงมาเป็นตัวสำรองแค่ 46 นาที และเพียงแค่ 2 นาทีเจ้าเอ็มคนนี้ก็ได้โอกาสพุ่งชาร์จบอลด้วยขวาจ่อๆนะฮะที่เพื่อนร่วมทีมเปิดมาจากฝั่งซ้ายส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายอย่างสวยงามเป็นลูกขึ้นนำ 2-1 ของทีมนาทีที่ 48 พอดี ซึ่งเจ้าเอ็มหลังจากซัดประตูแรกนะผมของตนเองบนลีกสูงสุดแดนเสือเหลืองได้แล้วนั้นก็นำทีมวิ่งมาดีใจพร้อมทำท่าดีใจด้วยการยกมือไหว้ตามแบบฉบับชาวไทยกระทั่งผลการแข่งขันในเกมนี้จบลงด้วยการที่เปตาลิงจายาซิตี้ต้นสังกัดของอนาวินจูจีนบุกมาเอาชนะ UiTM FC ไปด้วยสกอร์ 4-2 เก็บ 3 แต้มรั้งอันดับที่ 8 ของตารางคะแนนหนีโซนท้ายตารางคะแนนได้สำเร็จนั่นเองสำหรับเปตาลิงจายาซิตี้นั้นปัจจุบันมีนักเตะที่เคยเล่นไทยลีก1 2 รายนะฮะคือเอริซูแบ็คขวาชาวบราซิลที่เคยอยู่กับทางสุพรรณบุรี FC เมื่อปี 2017 และก็มาร์คฮัตมันอดีตกองหน้าของอุบล UMT ราชบุรีมิตรผล FC และก็นครราชสีมามาสด้า FC ขณะที่ทางอนาวินจูจีนคนนี้เคยผ่านประสบการณ์การค้าแข่งกับทีมใหญ่ๆของเมืองไทยมาอย่างมากมายอาทิเช่นธนาคารกรุงไทยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบางกอกกลาส FC สุพรรณบุรี FC PTT ระยอง FC รวมถึงเคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วอีกต่างหากครับเป็นว่างานนี้นะฮะอนาวินของเราก็เปิดซิงลูกแรกในลีกมาเลเซียเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เชียงรายลุ้นอาการบาดเจ็บโชติพัฒน์กุนซือสั่งลุยรื้อแผนซ้อมกันใหม่ โดยกันนี้นะผมทางนะฮะมาซาบิทากิกุนซือของกวางโซวสิงห์เชียงรายเต็ดเตรียมรื้อฟื้นแผนซ้อมกันใหม่ยังต้องลุ้นอาการโชติพัฒน์พุ่มแก้วยังไม่ฟันธงเจ็บหนักมากไหม โดยควันหลงหลังศึกฟุตบอลไทยลีกประจำวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งทางมาซามิทากิกุนซือสิงห์เชียงรายเต็ดนั้นเผยหลังเกมที่เปิดบ้านพ่ายทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป 0-1 มาว่าพวกเราสู้กันเกิน 120% เราไม่สามารถคาดการณ์กันได้เลยว่าใครจะชนะหลังจบเกมนี้ต้องพักผ่อนให้เต็มที่และต้องมารื้อฟื้นการฝึกซ้อมกันใหม่เกมรับภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะแต่เกมรุกยังไม่เฉียบขาดส่วนอาการบาดเจ็บของโชติพัฒน์พุ่มแก้วนั้นที่ถูกเปลี่ยนตัวอ่อนในครึ่งหลังยังต้องลุ้นกันอีกทีว่าจะเจ็บน้อยหรือมากขนาดไหนนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเชียงรายก็ปวดหัวกันเหมือนกันเมื่อทางโชติพัฒน์คนนี้มีอาการบาดเจ็บนะครับก็ไม่รู้ว่าเจ็บมากเจ็บน้อยขนาดไหนต้องรอติดตามรับชมก็แล้วกันนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ บิ๊กฮันสั่งจับตา VAR ระบบล่มบ่อยไปไหมเผยโปรแกรม ACL ที่ยังไม่ลงตัว โดยกันที่ทางบิ๊กฮันมิติติยะไพรัตน์นะฮะประธานกิตติมศักดิ์ของสิงห์เชียงรายเต็ดเผยถึงความคืบหน้าของโปรแกรมการแข่งขัน AFC Champions League ที่ยังคงคาราคาซังกันอยู่พร้อมให้ทุกฝ่ายจับตาดู VAR ระบบล่มบ่อยไปทำให้ทีมเสียประโยชน์นั่นเอง โดยกันนี้ความเคลื่อนไหวของทีมกวางโซมหาภัยนะผมสิงห์เชียงรายเต็ดนั้นทีมฟอร์มร้อนแรงของศึกไทยลีกล่าสุดทางบิ๊กฮันมิติติยะไพรัตน์นะฮะ ประธานกิตติมศักดิ์ของทีมได้เผยถึงความคืบหน้าของการแข่งขัน AFC Champions League 2020 ที่ยังหยุดชะงัดมาว่าต้องมาดูกันว่า AFC จะให้แข่งขันที่ไหนซึ่งอาจจะเป็นที่มาเลเซียแต่ก็ยังไม่มีการ confirm 100% ซึ่งก็คุยกับทางสมาคมแล้วว่าจะพึ่งเปลี่ยนตารางการแข่งขันเพราะต้องรอ AFC confirm ซะก่อน ส่วนเรื่องของโปรแกรมจะอัดแน่นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั้นก็ไม่หนักใจครับเพราะเชื่อมาว่าสมาคมจะจัดการเรื่องโปรแกรมการแข่งขันได้และนักฟุตบอลของเราก็พร้อมนักเตะที่บาดเจ็บก็เริ่มกลับมาแล้วซึ่งปีนี้เล็กแรกก็อยากจะให้จบอันดับที่ 1-2 เพื่อไป AFC Champions League แบบอัตโนมัติส่วนเลกที่ 2 ค่อยมาดูกันว่าต้องเสริมใครกันบ้างซึ่งตัวต่างชาติคงจะไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะแต่โควต้าอาเซียนถ้าจำเป็นก็จะต้องอาจจะต้องใช้ก็เป็นได้ส่วนปัญหาเรื่อง VAR นั้นสำคัญนะครับผมปัญหาสำคัญก็คือระบบล่มตอนแข่งขันซึ่งตอนแก้ไขยิ่งแมตช์ใหญ่ๆถ้าระบบล่มนั้นก็ควรจะหยุดเกมเพื่อให้ VAR นั้นใช้ได้ก่อนไม่อย่างนั้นจะเสียประโยชน์เหมือนที่เมืองทองเคยโดนซึ่งเกมกับทางบุรีรัมย์นั้นถ้าระบบล่มขึ้นมาก็น่าจับตามองมาว่าผู้ตัดสินจะตัดสินแบบไหน ทางนี้ถ้าผมสิงห์เชียงรายเต็ดนั้นอยู่ในสาย E ของศึก AFC Champions League 2020 ร่วมกับทาง AFC Seoul นะฮะปักกิ่ง FC เมลเบิร์นวิกตอรี่โดยแข่งมาแล้ว 2 นัด แพ้รวด ยังไม่มีแต้ม ซึ่งเบื้องต้น AFC กำหนดให้แข่งนัดที่เหลือของรอบแบ่งกลุ่ม ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ส่วนสถานที่และก็ประเทศเจ้าภาพที่จัดการแข่งขัน ยังไม่มีการ confirm ออกมานั่นเองครับเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูความรอบคอบก่อนนะฮะ แล้วก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปแบบที่บิ๊กฮั่นได้ประเมินเอาไว้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะดราม่าจุดโทษซะอย่างนั้น ราชบุรียิงใหม่ 2 ครั้งไล่เจ้าประจวบไป 2-2 โดยนี้เกิดดราม่าท้ายเกมเมื่อทางราชบุรีนะผมยิงจุดโทษใหม่ถึง 2 ครั้ง ก่อนจะเปิดบ้านไล่เจ้าประจวบไป 2-2 นั่นเอง โดยการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก 2020 นัดที่ 8 ระหว่างราชบุรีมิตรผล FC อันดับที่ 5 นะผมพบกับทาง BG ประจวบ FC อันดับที่ 13 ของตารางคะแนนที่สนามมิตรผลสเตเดียมเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยที่ทางราชมังกรนั้นก็เสียสถิติไร้พ่ายในฤดูกาลนี้ หลังล่าสุดบุกแพ้ SCG เมืองทองไป 2-1 เกมนี้ปวีตันตะเทมีนะครับผมพ้นโทษแบนกลับมาร่วมเก็บแกนหลักได้อย่างโยซังเฮ ยานิกโบลี และก็สตีเฟนลองจิสนั่นเอง โดยกันที่ต่อพิฆาตล่าสุดเปิดบ้านแพ้สมุทรปราการซิตี้มา 0-3 โดยมีการช่วยเหลือจาก3นักเตะของเรานะผมก็คือโยจุนซู วินเรียนโมต้า และก็วินเรียนเอนิเก้ออกสตาร์ทลงสนามพร้อมหน้ากันเช่นเคย เริ่มเกมมาเพียงแค่ 17 นาทีสตีเฟน ลองจิสได้บอลมาทางซ้าย กระชากเข้ากรอบมุมเหลือน้อยก่อนจะไปยิงตรงตัวขวัญชัยสุขล้อมในดันของประจวบนั่นเอง นาที 22นะผมประจวบสวนกลับมาแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำ 1-0 เมื่อทางรัชพล นาวันโนใจบอลหลุดไปถึงวินเรียนโมต้าทางเสาสองดึงหลอกแนวรับราชบุรีก่อนยิงเข้าไปแบบไม่พลาดนะฮะทำให้ทางประจวบนั้นขึ้นนำไปก่อน 1-0 และก็จบครึ่งแรกที่สกอร์นี้ มาตอนที่ครึ่งหลังเพียงแค่ 5 นาทีนะผมสีโชคกันหนูครอสบอลจากด้านซ้ายบอลไปถึงยานิกโบลีได้แล้ว และก็ได้มงถูกตัวเอมเลมซี่บอลข้ามเส้นประตูขวัญชัยสุขล้อมพยายามปัดออกมาแล้ว ก่อนผู้ตัดสินจะเป่าให้เป็นประตูตามตีเสมอของทางราชบุรีไป ต่อมานะผมนาทีที่ 76 นะฮะหลังไม่สามารถทำประตูได้เจ้าถิ่นก็มาโดนประจวบขึ้นนำอีกครั้ง 2-1 เมื่อทางอุกิจวงมีมากระโดดปัดจากลูกกระสกัดของเพื่อนร่วมทีมแต่ไม่พ้นเขตอันตรายโดยวิลเลียมโมต้าโขกสวนเข้าไปแบบไม่เหลือทำให้ทางประจวบนั้นขึ้นนำไปก่อน 2-1 นาทีที่ 81 นั้นยานิกโบลีนั้นกระชากบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษก่อนจะโดนเสียบสกัดจากยานโตบัสนาเกี่ยวล้มนะฮะผู้ตัดสินจะขอเช็ค VR เช็คจุดโทษนานกว่า4นาทีก่อนจะกลับมาให้เป็นจุดโทษแล้วเป็นโบลีที่จัดการชิปเข้าไปแต่กรรมการเป่าให้ยิงใหม่อย่างไรก็ตามเจ้าตัวกลับยิงข้ามคานพลาดและประตูเฉยเลยแต่ก็ยังไม่พอแค่นั้นผู้ตัดสินเป่าให้ยิงใหม่อีกครั้งหลังมีผู้เล่นประจวบเข้ามาในเขตโทษคราวนี้ฟิลิปโรเลอร์รับหน้าที่สังหารและไม่พลาดนะฮะทำให้ราชบุรีนั้นตามตีเสมอไป 2-2 โดยเวลาที่เหลือมีสกอร์เพิ่มนะฮะทางราชบุรีมิตรผล FC ก็ไล่ตีเจ้าพีทีประจวบ FC ไป 2-2 แบ่งกันไปคนละ1แต้มอย่างไรก็ตามผลเสมอดังกล่าวทำให้เจ้าถิ่นนั้นไม่ชนะใคร3เกมติดต่อกันแล้วโอ้โหเป็นว่างานนี้นะผมได้จุดโทษถึง3ครั้งเลยทีเดียวคือเตะใหม่ครั้งแรกนะฮะก็ไม่ผ่านครั้งที่2ก็ชิปข้ามคานออกไปก็ไม่ผ่านครั้งที่3ต้องเตะใหม่นะฮะและก็ต้องเปลี่ยนนักเตะใหม่อีกต่างหากเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเจ้าจบเกมกันไปแบบดราม่ากันแล้วกันครับ และนี่ก็เป็นที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 5 ตุลาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ